โอ้โห ดูน้ำท่วมกันครับ
เ
โรงเรียนสวายโสนะครับ
ปลาเดี๋ยวเนี่ยบอง
โอ้ปลาเยอะแยะเลย
บอกดูพี่บอกดูดิ
โรงเรียนสวายสอไกรนะครับ
เนี่ยไกลเมียไปดูไปเล่นไปไปเล่นไปนู่น
ไกรปัญญานุเคราะห์
เออการลงไหมลูกการลงไหม
น้ำท่วมแล้วครับ
เออเห็นไหม อืม
อันนี้ก็หยุดยาวเลยใช่ไหมครับ
ครับ
หยุดยาวเลย
จนจนอยู่ค้าง
โอ
ประมาณเกือบครึ่งเดือน
้
ง่ายๆนั่นนี่นั่นนะ
ไม่ใช่ง่ายๆนะ
ชีดันขึ้นมาด้วย
น้ำชีดันขึ้นใหม่
ไตรมุไตรละมุไตรมุตะจะเคยละมุไตรละ
โอ้
ขนาดตะโอเองเป็นหนัก
สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องวีระดั้มแต่งนะครับ นี่เป็นศูนย์รับบริจาคเนาะ
เรียบสวยสอไกล
ท่านเนาะ ศูนย์รับบริจาคตรงโรงเรียนบ้านสวายสอไกรนะครับ ปัญญานุเคราะห์ หน้าอาจารย์เชิญล่ะ
โมหะแบบสมัย
<laughs> เออ
หมดไตรหมดไตร
โอ้โหท่วมหมดเลย
ดักมุงดัก
อย่าลืมรองเท้านะลูก
อันนี้เด็กเป่ารับ
โอ้ ดูสนามฟุตบอลนะครับ โอ้ สนามฟุตบอลครับ ท่วมหมดครับ อันนี้เป็นศูนย์รับบริจาคนะครับ ช่วยตามกำลังทรัพย์นะครับ อืม ครับ นี่ นี่เรือจะไปทางนี้เนาะ โอ้ นี่เรือเข้าไปทางนี้
ไปทางนี้แหละจ้า
เรือยังไม่มาเนาะ
โอ้ยอ้วน โอ้ยอ้วน
โอ้ของรับบริจาคนี่เยอะเลย
อืมตัวนิ่มๆ ฮะกินเยอะหรือเปล่าลูก
เมียนบริจาคฟางพ้อง จะเมืองกู โอ้ กูเวียมัน โอ้ <laughs> สวัสดีบ้าน โอ้ นี่ ดูนะครับ โรงเรียน มีแต่น้ำนะครับ น้ำเต็มไปหมด นี่ ของรับบริจาค โอ้เมียนสราเบียตีน
อันนี้คันไม่คา
อ๋อ <laughs>
บริจาคสราเบียร์
เออของแม่ค้า โอ้ นี่โตกัดน้ำคลองนี่เลย
ป่านี้ต้องทำเวียสเรตเลยแต่เราลุยบอลจรูคันแต่เราก็โจลเปล่า
โอ้ นี่ต้องไปนี่ครับ แต่ผมไม่ได้ไปนะครับ เพราะ ลูกมาด้วย เด็กน้อยมาด้วยครับ นี่เด็กน้อยมาด้วย ลูกมาด้วย โอ้
ไปตัวข้างนี้เฮ้ย
ตู้กี่กรวดตีแน่มัน
บัด
ตู้กี่กรวดตัวตามนี่
บัด
ตัวเรียวเสร
นี่ข้างนี้
อ๋อเจ้ากรอกูกรอเลยเนาะ
โลตัวตะบอลจิรู
กรอกูกู
โอ้ยายอะไรอะไรนู่น
อ๋อ
เชื่อตามูกับพี่ไงก็จบเลย
อืม
ตัวเมียนเอากระเตือแค่สี่แยกนี้ เดี๋ยวถ้า
อ๋อสี่แยก
มาตัวน้องเขาอยู่เชียงหรอ
ยายปีไปรอบเลยครู
โอ้ลำบากวัวครับท่านผู้ชมวัวต้องย้าย
ยายไปเนี่ยยายไปเนี่ยเริ่มเนาะ
พี่ไงมันนี่ให้
อ๋อ
จบเลย
สองวันถ้า
มันกิโลตราบาท
อ๋อ
กูก็ไปอ่ะมันรู้ตอนกูเนาะ
สองวันถ้าน้ำไม่ลงก็เรียบร้อยใช่ไหมวัว
ร้อย
โอ้
ไม่มีที่บกเลย
ถึงว่า ถึง
แน่นอนเลย
หมด หมดที่บก หมดวันฟู
คนมันพออยู่ได้แต่วัว
อ่ะ เอาใจช่วยครับ
จะเอาขึ้นชั้นสองก็ไม่ได้
เนาะ อันนี้ คนมาบริจาคเรื่อยๆเนาะ
บาท
โอ้
ทั้งวันเลย
ทั้งวันเลย อยู่ไกลด้วยนะครับท่านผู้ชมนี่ไปไกลเลยนะ ไปไกลมาก
สองโล
สองกิโลนะครับไม่ใช่ธรรมดาเนี่ยท่วมท่วมถึงบ้านสวายสอนะครับแต่บ้านที่ ที่เอ่อน้ำท่วมก็จะเป็นบ้านสวรรค์น้อยนะครับ
ยัยมาตัวสี่สี่นูนตราพอบ้านเนาะ
อันนี้ก็ ลึกประมาณ ประมาณครึ่งโอ่งนะครับโอ่ง เรือก็จะเป็นเรือลำใหญ่นะครับ คนคนก็ประมาณสิบกว่าคน สิบกว่าคนได้ โอ้ อันนั้นเรือชาวบ้านบอก <laughs> นั่นพายเรือมาแล้วครับ
น้าหนูมูเป็นน้าหนู มูเด้อตื้อเดือนวันน้อยวัน ห้าสิบโล
ท่วมไกลประมาณสองกิโลนะครับ อันนี้ในโรงเรียนมีอะไรเสียหายไหมครับพี่ ในโรงเรียน
เมียนเตะกี่ลือทุก
อ๋อ
ชั้นสอง
ยกไว้ชั้นสองหมดแล้ว โรงเรียนครับ ต้องหยุดการเรียนอีกยาว
ตรา ไปห้วยเตยมาทำเตย
ก็ท่านใดอยากร่วมบริจาคก็เชิญนะครับที่บ้านสวายสอนะครับ ก็จะตั้งอยู่ตรงโรงเรียนสวายสอไกลนะครับ ปัญญานุเคราะห์ มาร่วมบริจาคได้ครับ ข้าวสารอาหารแห้ง อ่ะปะ คงไม่ได้ไปครับบริจาคไว้นี่เลยครับ โอ้นี่อันนี้โบอะไร โบปลาบอก โบปลาของโรงเรียน
เออ เนี่ย
ข้างหน้ามาดู
อ่ะ
ตา
เนี่ยยนาย
ท่านใดสนใจเนาะอยาก
ยนายในฝากฝาก ใหญ่มูลหนึ่งก็กันหมดเลย นี่เราก็บอยกับต่อเนอะ
<laughs> ครับ
ครับว่าบอกว่าโอนยิงตั้งเรายิงตั้งมูลหนึ่ง
นี่บรรยากาศครับ
พ่อตา
อืม
ครับครับโอ้อยากกลับบ้านแล้วครับท่านผู้ชมนี่
ไปลงไปเดี๋ยวอยู่กับลุงก็ไม่ได้นี่
คนนี้อยากกลับบ้านแล้ว
หนูอยากไปหาพี่
มาร่วมบริจาคได้ที่นี่เลยนะครับ
หนูอยากไป
โรงเรียนบ้านสวายโสนะครับนี่
หาพี่มี พ่อหนูอยากไปหาพี่มี
เออไปไปไง
อ่ะสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับ
มามา